เย้โจสวัสดีครับทุกคน พบกับผม earthjanus มาเดิมนะครับ ในเกม rox นี่เป็นไงครับ นี่หมากอริพัทเดือนที่แล้ว ตัวผมก็ได้กอริพัทชุดใหม่มาแล้ว นี่แล้วดูธนูของเราเปลี่ยนมาใส่ธนูฟ้านะครับ นี่อัปเดตของกันหน่อยนะครับ อัปเดตของตอนนี้ผมใส่เป็นธนูฟ้าบวกสี่นะครับ นี่ ของที่เหลือก็บวกสี่เหมือนเดิม นี้ Accessory แอบไปคลิกมาหนึ่งคลิกติดสวยๆครับ บวกห้า โอเคครับ แต่ P damage ของเรายังอยู่ที่ แปดพัน ก็ถือว่าน้อยอะเลเวลสิบสามแล้ว ยังไม่ถึงหมื่นเลย วันนี้นะครับ นี่ครับ เราจะมาสุ่มการ์ดฟรีกันนะครับ ปกติ เราจะต้องทำ quest coc กันใช่ไหมครับ นี่ผมเลือกทำเหรียญ อันเนี้ยเหรียญการ์ด เหรียญแมวเนี่ยทำมา เดือนกว่าแล้วลืม ลืมไปว่าตัวเองมีวันหนึ่งเราจะได้สิบเหรียญนะครับ เดือนหนึ่งเราก็จะได้สามร้อยเหรียญพอดี เราจะมาสุ่มการ์ดได้ การ์ดขาวนะครับ การ์ดขาวจะใช้สามสิบห้าเหรียญ การ์ดฟ้าจะใช้ใช้ ใช้ ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ นี่วันนี้เราจะมาสุ่มการ์ดฟ้ากัน สองคลิกสวยๆส่วนการ์ดที่ผมหวังก็แน่นอนครับ เราเป็นสายสไนคิเราก็ต้อง หวังอนูบิสอยู่แล้ว final คิ แปดเปอร์เซ็นต์ พอเน้นๆสองใบเลยก็ได้ครับ ใบหนึ่งก็ มารินสเปียก็โอเคนะครับ แล้วก็มาดุกนะครับ สำหรับใส่ headgear สำหรับสายคีก็ใส่ มาดุกสามใบ ใส่ส่วนประดับใส่มารินสเฟียสามใบ ก็ ส่วนอาวุธก็ใส่เดวิสสามใบ แค่สามใบนี้ครับที่อยากได้ สำหรับสายคี ถ้าได้อย่างอื่นก็ ฝากสมุดใบครับ โอเค มาทำพิธีรีตองกันดีกว่า พิธีของเรา ปัมปะดัมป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 ัม ถ่ายรูปไปหนึ่งโชว์ เปิดจัดไป เลือกมาที่ผมทาจะกด เอ็ม วี พี ตื้อตื้อตื้อกดไม่ได้ มีเหรียญ เนี่ย สุ่มดวงไปก่อน โอเค เรามาที่ การ์ดฟ้าครับ จิ้มล็อกจิ้มล็อก ไป อ้าวคลิกไปแล้ว ใบแรกสวยๆอนุบิส ก็เป็นวาดเป็นแบบตัว A ชืบชืบ ชืบชืบ มาวะ สีสีแดงหรือสีขาวดี งั้นเราจะคิดเป็นอ่าหนึ่งบิต ปิ้ง เฮ้ย งูนักการ์ด เป็นทำ damage ต่อ monster ขนาดกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ไอ้นี้สงสัยจะได้ใส่สมุด โอเค เสร็จแล้วไดแนลครับ เดี๋ยวเขาจำได้ โอเค โอ้ตรงนี้ไม่ชื่อ สงสัยจะคนเยอะ เดี๋ยวไปแนวหนึ่ง มา โอเค นี่ก็เดี๋ยวเราจะฉลองไป ไปแบบฉลองแล้วก็คลิก นี่ กดยกมือ ฉลองยา ไม่พอดี เอาใหม่ เอาใหม่ เสียจังหวะ เสียจังหวะ ฉลอง เฮ้ยชุบโอ้โห แล้วก็ ชั้นกลาง อ่ะนูบิท เอ เอ อนุบิทของเราอยู่ในนี้นะครับ เราแค่คลิก อนุบิท ไอ้ เฮือสเกลตันกัน ได้รับ damage จาก monster ขนาดเล็ก เมื่อกี้ขนาดใหญ่ อันนี้ขนาดเล็ก จบเสร็จ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ เฮ้ย แต่เป็นส่วนรองเท้า ส่วนรองเท้าผมไม่มี น่าจะได้ใส่แล้วครับ ส่วนรองเท้าตอนนี้ผมใส่คือ หก เอช พี ชอนชอน หก เอช พี หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเราใส่ตัวนี้ได้รับ damage monster ขนาดเล็ก เออ แต่ที่ผมฟาร์มไม่ได้มีขนาดเล็กเลย ตอนนี้ผมฟาร์มบูฟบูฟนี่เป็นขนาดกลางนะครับ ส่วนจะไปตีอนูบิสออกัส อนูบิสก็เป็นขนาดใหญ่ แต่ไม่ได้ใช้ <laughs> ก็ใส่ สมุดไป เอ๊ะ ตัวนี้ก็ ตีขนาดกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใส่อาวุธ อาวุธผมยังใส่เหมือนเดิมนะครับ เป็น มารีนา บวก พี เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ ก็แมกโนเลียบวกคีหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์เปียนบวก Attack Speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ การ์ดเข้าไปเลย เอา ไป โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สุ่มการ์ดฟ้าฟรีสองใบนะครับ ได้เดือนละสองใบนะครับ เจอกันเดือนหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เย้จู